สวัสดีครับ บ่าว อิสานสะออนกะ อยู่หม่องพักหม่องเซาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ พอดีทางหน่วยงานเพิ่นส่ง อาหารเที่ยงมาให้เนาะครับเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดให้3เวลาแล้วครับ เพราะว่าเพิ่นบ่ให้คนในเข้า โอ้ <laughs> บ่ให้คนในออก บ่ให้คนนอกเข้าเนาะครับเนาะ เพิ่นก็เลยมี มาตรการ เฮ็ดอาหารมาส่งเนาะครับเนาะ ในแต่ละครอบครัวเนาะครับเนาะ ครอบครัวมีจักคนเพิ่นก็เฮ็ดมาให้ครบทุกคนคนละชุดละชุดเนาะครับเนาะ ก็ บ่รู้ว่ามื้อนี้สิมีหยังกินเด้อพี่น้องเด้อ อาหารเที่ยงมื้อวานนี้ก็ เพิ่นก็ เฮ็ด ผัดไทยมาส่งเนาะครับเนาะ ก็บ่รู้คือกันว่ามื้อนี้ สิมีหยังกินเดี๋ยว เราจะค่อยไปเบิ่งค่อยไปติดตามกันเนาะครับเนาะว่าสิมีหยังกินเนาะครับเนาะก็ ต้องขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นที่ยัง ช่วยเหลือเนาะครับเนาะ ทางหน่วยงานของ แม่บ้านเพิ่นเนาะครับเนาะก็ เดี๋ยว เราไปเบิ่งกันเลยครับว่าสิมีหยังกินเนาะครับเนาะเที่ยงนี้เนาะครับเนาะ ไปกันเลยครับ อ่ะนี่แหละเนาะครับเนาะ อาหารเที่ยงของเฮามื้อนี้เนาะเป็นอิหยังเนาะเป็นขอลอแคแลอยู่พี่น้อง <laughs> ผมก็บ่ฮู้เด้อพี่น้องบ้านนี้ ก็มี ของหวานนำเนาะครับ เอาเบิ่งเอาพี่น้องมันแม่นอิหยังพี่น้อง เป็นอาหารฝรั่งบ่พี่น้อง ผมก็บ่ฮู้จักเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อครับ เป็นตาแซ่บอยู่พี่น้อง อันนี้ก็ของหวานเด้อพี่น้องเด้อ บัวลอยว่าซั่น อิหยังคือมีมัน ม่วงๆนำเนาะพี่น้องเนาะเป็นตาแซ่บอยู่พี่น้อง แซ่บบ่แซ่บก็เดี๋ยวเราค่อยมาชิมกันเนาะครับเนาะไปกันเลยครับ พี่น้อง อาหารเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ เป็น อาหารฝรั่งเนาะพี่น้อง ทางหน่วยงานเพิ่นจัดมาให้เนาะครับเนาะเป็น มื้อนี้เป็นอาหารฝรั่งมื้อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แม่นจักกะเขาเอิ้นอิหยังเนาะพี่น้อง ได้ยินแต่ว่ากะโลนี่กะโลนี่นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ผัดมักกะโรนีว่าซั่น ผัดมักกะโรนีใส่ไก่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยว มาชิมกันเลยครับ แซ่บพี่น้องแซ่บ ขออนุญาตใส่มือเลยพี่น้องเด้อ แซ่บอยู่ครับแซ่บ มากินน้ำกันพี่น้องมากินน้ำกันแซ่บ ว่าจะเพิ่งเคยกินได้พี่น้องเด้อ กินครั้งแรกพี่น้อง แซ่บครับแซ่บ อาหารอิตาลีบ่ครับมันบ่แม่น ซุ่มมักกะโรนีซุ่มสปาเกตตีเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนมากจะอยู่แถวอิตาลีเนาะพี่น้องแม่นบ่ ผู้ใดรู้คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับเด้อ คำสุดท้ายแล้วพี่น้อง แซ่บครับ แซ่บ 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 แล้วเรามากินของหวานต่อเด้อพี่น้องเด้อ เหนียวๆ หนึบๆ พี่น้อง บัวลอยสามสี ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเลยนะครับเด้อ บ่าว อิสานสะออนก็ขอบคุณทุกการติดตามเลยพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่เนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ